เย้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เอ๊ะ
VJ มาด Vlog
ตอนนี้เรา
เริ่มวันแรก
เป็นวันจันทร์ ตอนนี้อากาศหนาวมาก เท่าไหร่บอกเขาไป
18 องศา
ไอ้ยะ
ที่ระยอง ย้ำระยอง
เดี๋ยวเราก็จะมา vlog กันหนึ่งอาทิตย์นะคะ เป็น
Christmas vlog
Christmas vlog ใช่แล้ว
บัวค่ะ อันนี้ก็คือ Christmas vlog
เออเดี๋ยวต้องฝากช่อง
หนาวเว้ยเย็ดแม่หนาวเฮีย
นะจ๊ะ ใครวะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ
หนาวจีเลยค่ะทุกคน
ทำไมเธอไม่ใส่เสื้อกันหนาว
จะได้หาข้ออ้างกอดเพื่อน
ไอ้ยะ
อุ้ยทำไมเป็นคนเจียมเจียมอ่ะ
จากไหนเนี่ย
เสร็จ เรากำลังทำข้อสอบ เอ้ย ไม่ใช่ SK
แพทเจ็ด
PAT 7.4 ในทู ทำไม่ได้เลยเพื่อนๆ
ซึ่งง่วงมากค่ะทุกคน
ตั้ง100ข้อตอนนี้เราดิ่งจนถึง 50แล้วค่ะ
ดิ่ง3ไม่รู้ใครบอกมา แต่ดิ่งไปแล้วค่ะ
เครียดเครียด เพื่อนๆก็เครียด เราก็เครียด
ไม่ไหวแล้วชกเหลียวเลย
ชอบเหลียว
ทุกคนคือเราจะดิ่งแล้วอ่ะขี้เกียจทำแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ โอ้ทำจนหัวฟูเลย ทำกันต่อในข้อ51
เหมือนทำอ่ะ
อุ๊ยอันนี้ลงได้เหรอ
พี่แต่เซนเซอร์ไงชิงหนินนาจิ้ว ตัวเฟยซิเลอ หน้าหนินชิงจิ้ว ข้อ3ป่าวะ
ถึงไหนแหละ
ข้อ
51 55
เดา
ธรรมดาน้อง
ชิง แม่ จะหลับตาทำแล้วทุกคน ชิงหนินปา
เฮ้ยกี่นาทีแล้วเนี่ย
มันแค่ 100 ข้อเอง
ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วเหี้ยเราทำไม่ทันแล้วนะ
ฉงเจ้อหลี
10ก็กลายเป็นลบ 18x อันนี้รวมเป็นเท่าไหร่ครับ ย้าย1ไป
มา เราเถอะไปข้างหน้าได้ปะ เราเถอะไปเถอะไปข้างหลังอะเหรอ
คนนี้ยังเต้นได้เลย
คนนี้แม่งเท่มากกูโคตรชอบ ตาต้าตาต้า
ผมแย่
ตอนนี้คาบอังกฤษ เรากำลัง role play กันอยู่นะคะ ใกล้เลิกเรียนแล้วค่ะเพื่อนๆ คาบสุดท้ายเราคาบว่าง
ฉันวาดรูปอยู่
อันนี้ปันวาดรูป อ่ะ มีไอจีวาดรูปไหม
มีค่ะ เบคอนพี B4 CON P
ไปติดตามกันนะคะ Hi ตอนนี้เป็นคาบว่าง
Hi
ดูต้นคริสต์มาสดีเฮ้ย สวัสดีค่ะ
ซื้อกิน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เลิกเรียนแล้ว
แพนกล้อง
นี่นะคะก็คือโรงเรียนของเรา
เดี๋ยว อุ้ยทำไมเสื้อมันสว่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัล ใครไปเซ็นทรัลบ้างนะ
เออ มิ้นอาชี แล้วก็
ไอ้มิ้น
ปั่น
ไม่ได้ไปกันหรอ
ไปกับพี่
มา
กูไปสองคนที่เจอ
แล้วมึงพูดกับกล้อง
กู
ไม่ก็พูดกันผ่านกล้องไงคุยกันผ่านกล้อง
มาปิดก่อนปิดก่อน ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ เราอยู่ในรถโดยสารเพื่อนเราอยู่ข้างหลัง
ใช่อยู่ข้างล่าง ไหนบอกเพื่อนเสียหายนะ
คือประเทศระยองก็ต้องนั่งรถโดยสารนะคะ
เรื่องเนี้ยแหละค่ะอยากนั่ง BTS กลับบ้าน
<laughs> เรานั่งอยู่ข้างหน้ากับเบียร์สองคนเย็นๆวันนี้
ช่ำๆมาก
<laughs> ดูแอร์ดิ ช่ำจัด
คนขับรถเนี่ยยืนทำไม พ่อจ้างมาตั้งหลายบาท
ไม่ เดี๋ยวอีกสักพักกูก็ขยับไปขับเลย เจอกูแน่เดี๋ยวรถบรึ้นเลยกูเองช่วงนี้ก็ต้องใส่แมสนะคะเพื่อนๆมีโควิด
เอ้ย โควิดกำลังระบาดค่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะ แต่กูเนี่ยจะจบม.6 ไหมคะ
จะติดมหาลัยหรือติดโควิด
น่าจะอันสอง น่าจะในเร็ววันนี้ด้วย แต่มหาลัยน่าจะปีหน้าค่ะไว้ก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน กินซูชิ ทุกคนกินวาซาบิไหม คือแบบเราชอบมาก ต้องมีวาซาบิกับซูชิ
วันอังคารนรกแตก สอบเยอะมาก
ใช่แล้วเราจะเล่าให้ฟังเราโดนยึดกระเป๋าเพราะว่าวางไว้ที่โรงอาหารงงมาก
ไม่เข้าใจ โอเค
เป็นอะไร
วันนี้อาจจะมีวิดีโอน้อย เพราะว่าเรายุ่งมาก
ตกใจ
พักกลางวันนะคะ วันนี้ซื้อ อันนี้ แล้วก็อันนี้มากิน ตอนนี้กำลังรอแบบว่าเข้าเรียนอยู่ บัวซื้อขนมมาเป็นโหลเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าปันดูอยู่นะคะ <laughs> วันที่ปันไม่อยู่ บัวกินเยอะมาก
ขอโทษนะคะสีหน่อย รบกวนซ้าย please
เรากำลังจะไปเซ็นทรัล
ใช่
อันนี้ก็คือเรียกแกร็บ ไปเซ็นทรัลกันนะคะ เลิกเรียนไปเซ็นทรัลอีกแล้ว เมื่อวานก็ไปวันนี้ก็ไป วันนี้จะไป
ก็บ้านอยู่นั่น
<laughs> วันนี้จะไปซื้อของ ให้บัดดี้กับอุปกรณ์การเรียน ไป ทุกคนเราอยู่ที่เซ็นทรัล
ใช่
พาเพื่อนมาเอา AirPods วันนี้พาเพื่อนมาเยอะมาก เมื่อวานแบบโคตรเหงาเลย
เนี่ยมี1 2 1 2
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะ
เฮ้ยหยาบคาย
โดดเด่นกันที่เซ็นทรัล เพราะว่าวันนี้สอบเสร็จแล้ว ไม่ใช่ไม่คือมันสอบแค่ไม่กี่วิชา
เอียะ
<laughs> แต่ก็คือ <laughs> ไอ้สัส เยี่ยนลงได้ไหมเนี่ย แล้วก็คือในปีนี้ของปี 2020 น่าจะเป็นสอบครั้งสุดท้ายใช่ไหม
ยี่ ไม่รู้อ่ะอาจจะมีอีก
แต่ว่าทีหน้าจะไม่ไปโรงเรียนแหละ
ใช่แล้วเพราะว่าเราเบื่อโรงเรียน
เรากินโออิเตะ เรากิน passion fruit aloe vera แบบโคตรจะแนะนำอร่อยมากเพื่อนๆเดี๋ยวลองมาสั่งกันนะคะ นี่ก็คืออาหารเช้า คือซาลาเปาของน้องวาน อร่อยมาก นี่แต่งตัวอะไรคะ วันนี้คาบจีนเราว่าง ไม่ได้ว่าง เขาให้งานไว้แต่ว่าทำเสร็จแล้ว ดูเพื่อนเล่นดิ เพื่อนเราม.6 แล้วเล่นเหมือนเด็กเลยเพื่อนๆ แล้วบัวก็ดู TikTok ค่ะประจำ ปันไม่มา
อยากกินซาลาเปา
ปันมีบทปะล่ะ
ไหนบอกไม่กิน
เท่าไหร่วะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัส วันคริสต์มาสอีฟ
ซาลาเปาชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ
ซาลาเปาว่านอร่อยมาก แบบจริงๆ
มันน่าจะมาจากในเน็ตนี่แหละของน้องกูก็สั่ง
ครูมาแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยเลยอ่ะ พักกลางวันเสร็จแล้ว นี่ก็คือขนมที่เรากิน กินเปปทีน
กินทุกวันสมองจะได้บวม
บวมๆกำลังรอเรียนภาษาจีน ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลอีกแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะ ไปตรงนี้ เย้ มาหาซื้อของขวัญ
ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราเล่นเขาเรียกว่าไงจับบัดดี้
บัดดี้บัดด็อกอันนั้น
บัดด็อกว่าสั้น
ขอให้โชคดีนะคะ เพื่อนๆ ขอให้ชอบสิ่งที่
ได้กัน
เราภาษามือวะ
เย้
เย้เจอเราอีกแล้ว
วัน
คริสต์มาสกำลังโอ๊ยน้ำ
โอ๊ยน้ำ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเรียนเปตองกันนะคะ เป็นคาบแรกที่เราจะเรียนเปตองที่แบบว่าเรียนจริงๆอ่ะ
ตอนนี้วิวสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าแบบคริสต์มาสประเทศไทยแบบว่า so hard
ร้อนจัดเลยอ่ะ
ใช่
นี่ ตอนนี้ในโรงอาหารกำลังมีปาร์ตี้กันอยู่
สำหรับเด็ก EP นะคะ
Yes
แต่เราเป็นเด็กจีนกอเปื้อนฝุ่นกอดไม่อุ่นเท่าเด็ก EP เรา
โดนัทแจกบราวนี่ ค่ะ น่ารักจังเลย
นี่นะคะ ขายไหมเนี่ย
ไม่ขาย
เอามาไม่ขาย
สั่งมา แจก
ทำตอนไหน
อ๋อ สั่งมาแจก
กูสั่งมา
อุ้ยเลิศมากเลยอ่ะ
ดูค่ะทุกคนดู
เดี๋ยวขอถ่ายน่ากินมาก
ถ่าย story
อ๋อ วันนั้นก็เห็นลิงอยู่ที่หน้าที่ดิน
อุ้ยของกูเอาที่ไหน
เข้ามาเรียนแล้วเว้ย
หยิบอีที่ลงไปเลย
จริงอ่ะรอ
เมื่อไหร่
เมื่อเช้า
รอ
นั่งปีนอยู่ตรง
ไหนเอาสีชมพูดีกว่า
ตอนนี้มีคอนเสิร์ตอยู่ข้างล่าง แต่เราขึ้นมาเปิดคอนเสิร์ตเองข้างบน
เมื่อกี้เพลงอะไรกูชอบมากอะที่มันร้อง
เป็นไงนะ ขอ
อ๋อ โว้โว้เย่เย่เพลงพ่อ
ถ่ายไปนิดนึงเมื่อกี้
ได้โคเองก็ได้
Baby, take my hand. I want you to be my husband. 'Cause you're my Iron Man and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie.
แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งนะหมดเวลา
ไปนอนจ้ะ ไปไกลๆเลย พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนลูกจะอย่าไปพักก่อนอ่ะที่ไหนก่อนนะเห็นว่าหล่อนมีพิรุธเลยรีบชูแคไว้ก่อนเห็นแล้วบอกอยากพักผ่อนนะใส่เสื้อซ้ำซ้อนจนจะเห็นนมย้อนอยากได้มือกลับไปค่ะใส่ก็ตรงนั้นไม่ใช่ที่บอลชอนแต่งหน้าสะออนอ่อนละเอียดสักพักก็ร้อนก่อนแหละอ๋อ my god มีชนีหรือไรโน่ไม่โน่หาผู้ชายเจ็ดโอ้ my god แต่งตัวคนมีชีที่แอบคิดว่าหนูขายนะตายหนูหายเหรอ ลูกหลานควรหยุดหาหลัวเอาเวลาไปถอยหมอนนะว้ายไม่ได้เหรอแล้วพวกเราควรหยุดพักแล้วก็กลับไปพักก่อนนะพูดไม่รู้ไม่รู้ไม่มีใครรู้มึงพูดอะไรคือเดินสิงใครมึงรีบไปตายมึงควรไปตายดีเนาะกลับไปนอนนอนอย่าปิดเพิ่งคิดเพิ่งให้แม่ไปซ่อนนอนพักบ้านไม่พักก่อนที่จะเข้าพักก่อนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังเอาอ่อนเลิกสาวหรือเปล่าอย่าไปพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้นอนได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนไม่อยากคุมก็เธอกลับไปนอนเนาะ แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร จะไม่ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
ให้กฎรัฐใช้กฎหมายเพื่อส่งเสริมศาสนาพุทธ เป็นกรณีพิเศษตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ซึ่งไม่ปรากฏในศาสนาอื่นเช่นเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา จนทำให้ศาสนาพุทธค่ะ
ซีทำโปสเตอร์วันคริสต์มาสทำเรื่องอะไรคะ
ทำเป็นHistory of Elves ค่ะ
เอ้ยแล้ววันนี้แต่งตัวเป็นอะไร
มันจะเป็นเอลฟ์
อันนี้ก็เรื่องราวก็คุ้นๆ
ใช่
เพราะว่ารู้มาตั้งแต่เด็ก
ถูกต้องเป็นเรื่องราวของที่บ้าน
เราส่งไปแล้วทุกคน เราส่งไปแล้ว ซีกำลังจะใส่หู
ไม่ต้องถอดแมสออกก่อน ใส่หูแล้วดูเป็นกูอะไม่ใช่หูตัวเองเราไปยืมหูอีกตัวหนึ่งมา
ไอ้ยะกลายเป็นเอลตัวจริง
ใช่แล้ว
เรากำลังจะจับ ไม่ใช่ เรากำลังจะประกาศ buddy กันตรงนี้
ตาแมวกูจะร้องไห้
ตายจริงใครเป็น buddy กูก็ตายจริงจริง
ทายไปเร็วๆก็ทายไปแล้วอ่ะ
ใครเป็น buddy
ไม่มองด้วยกูบอกแล้วก็มันตามทันไม่เชื่อกูเวนจะปี
สงสารอ่ะ